เราต้องไปไหม เขาไปทำอะไร
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิต ความหวังตั้งก่อ เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจสิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า เป็นคนถูกลืมกว่าน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ ขอให้วิญญาณของครูเอ ไปสู่สุคตินะครับ สองมือกราบกราน ขอวิญญาณของพี่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงหลังรักเศร้า ควันธูปลอยวน เหมือนดังคน รักเก่า ถ้าชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉา เหมือนก่อน
ขอให้วิญญาณรอรับวัน เราชื่น ระทมตมเศร้าทุกคืน อย่าฝืนหัวใจอาวรณ์ คำแล้วก่อนนี้ น้องมีพี่เคียงนอน เห็นภาพ เห็นมุงเห็นหมอนกอดใจ ลมโชยพัด
โชยพัดผ่านดังวิญญาณรักพี่ไม่หลับ วนเวียนเทียนน้อยพลอยดับ มองเห็นภาพของพี่ยิ้มให้ ฝึกกลั้นน้ำตา
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ณัฐฐาสกุลตันมากมายบายเบิร์ดขึ้นมอบรางวัลแก่นักแสดงครับขอเรียนเชิญตัวแทนนักแสดงขึ้นรับมอบด้านหน้าหีบศพ นายกิติครับขอเรียนเชิญด้านหน้าครับ ครับ ลำดับต่อไปเดินทางมาถึงชุดการแสดงชุดที่ 5 ชื่อชุดว่าหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมพร้อมกันครับ
มึงยังมาเศร้าสั่น ถ้ามันหายมันจะร้องเพลงบ่ได้ แต่ว่า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ